ครับเต้ยครับพูดถึงความพร้อมของทีมก่อนที่จะพบกับอินโดนีเซียหน่อยครับ
ครับก็ สำหรับตัวผมก็ค่อนข้างร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพร้อมที่จะลงไปเล่นในวันพรุ่งนี้ถ้าได้รับโอกาสนะครับ แล้วก็ส่วนพี่ๆคนอื่นก็ยังมีบางคนที่เอ่อที่ไม่ได้เล่นเกมที่ผ่านๆมาก็มีร่างกายที่สมบูรณ์ครับ ส่วนเอ่อผู้ที่เล่นเกมที่เวียดนามก็ก็ก็มีบางคนที่ได้พักฟื้นได้ recovery ไปตอนนี้ก็ดีขึ้นครับ
ครับผมได้ศึกษาหรือว่าวิเคราะห์การเล่นของคู่ต่อสู้บ้างหรือยังตอนนี้
อ๋อแน่นอนครับได้ดูแมตช์ที่เขาเจอกับสิงคโปร์นะครับรอบรองที่ที่ผ่านมาก็ก็เขาก็มีทั้งจุดเด่นแล้วก็เออจุดข้อบกพร่องของทีมเขาครับซึ่งซึ่งเราก็ได้ทำการบ้านกัน แล้วก็ได้ซ้อมในรูปแบบที่เราเล่นกันครับตามที่โค้ชวางเอาไว้ครับ
ครับโค้ชได้เน้นย้ำหรือว่าให้ระวังในจุดไหนบ้างไหมครับ
ก็ก็เอ่อโค้ชเขาก็บอกว่าแค่ให้เรามั่นใจครับ แล้วก็ส่วนเรื่องแท็กติกเนี่ยเขาเขาใส่ไปในการซ้อมแล้วเราก็จะรู้ว่าเราควรโจมตีแล้วก็ควรทำหน้าที่ยังไงในสนามครับ
ครับ หลังจากที่เราได้ดูการแข่งขันของมาอินโดนีเซียแล้วเรา รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ก็เขาเป็นทีมที่ดีนะครับ แล้วก็มีคุณภาพในระดับหนึ่งเลยครับแล้วแต่ส่วนในเรามองทีมเราครับ เราไม่ประมาทแล้วก็เอ่อ target ของเราก็คือคว้าแชมป์แล้วก็เราจะทำตามเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ แล้วก็ทำหน้าที่ของทุกคนให้ให้ดีที่สุดครับ
ฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ครับก็พรุ่งนี้เป็นเอ่อนัดชิงนัดแรกใช่ไหมครับ ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่คอยให้กำลังใจพวกเราครับ แล้วก็พวกเราทุกคนจะทำเต็มที่สุดความสามารถเพื่อทุกคนครับ